กราบสวัสดีท่านผู้ติดตามและท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ทางรายการเรื่องเล่าตำนาน จะขอหยิบยกนำเสนอเรื่อง อุปนิสัยของคนเกิดปีระกา หรือปีไก่ ธาตุกำเนิดของท่านคือธาตุทองครับ คนเกิดปีระกา หรือปีไก่ ผู้ใดที่เกิดในปีพศ สองสี่หกสี่ สองสี่เจ็ดหก สองสี่แปดแปด สองห้าศูนย์ศูนย์ สองห้าหนึ่งสอง สองห้าสองสี่ สองห้าสามหก สองห้าสี่แปด และสองห้าหกศูนย์ อุปนิสัยของคนเกิดปีระกา ไก่กล้าหาญ เปิดเผย ถ้ามีใครต้องการความช่วยเหลือ ไก่พร้อมเคลียร์คิวว่างให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเพื่อนชั้นเลิศ ปรับตัวเก่ง หัวสูง รักสวยรักงาม ชนิดต้องดูดีตลอดเวลา แถมยังหวังดีไปวิเคราะห์รสนิยมของคนอื่นเขาซะงั้น ทำอะไรก็ตั้งใจลุยสุดตัว และไม่ชอบให้ใครมายุ่มย่ามกับแผนงานที่วางไว้แล้ว บางทีก็พูดจิกๆตรงไปตรงมา ไม่ได้มีเจตนาหักหน้าเลย ก็แค่อยากให้ยอมรับความจริงกันบ้างเท่านั้นเอง ความจริงแล้วคนปีไก่มีเสน่ห์น่าคบหา มีความเป็นนักปราชญ์อยู่ในตัว แต่ไม่ค่อยแสดงให้ใครเห็น มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ช่างเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไก่ไว้ใจได้ และเป็นกุญซือที่ดี มีโลกส่วนตัวและขี้หงุดหงิดอยู่บ้าง ในด้านการเงิน คนปีไก่ทำงานโดยใช้สัญชาตญาณ คุณเฉลียวฉลาด และมีระบบระเบียบ คุณไม่ชอบให้ใครมากะเกณฑ์ว่าต้องทำอะไร และชอบทำงานที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใคร คุณเป็นคนรักและโรแมนติก และมีเสน่ห์เหลือใจ แต่ไม่ชอบผูกมัดตัวเองกับใคร หากเจอคนที่ใช่ก็ลงตัวได้ไม่ยาก คุณจะรักษาคำพูดและรับผิดชอบในความสัมพันธ์อย่างเต็มที่ คนปีไก่ธาตุทอง ควรระมัดระวังโรคเกี่ยวกับปอด ลำไส้ใหญ่ ทางเดินอาหาร ผิวหนัง ผม และอาการซึมเศร้า การกินอาหารหรือสมุนไพรที่มีกลิ่น รสเผ็ดร้อน แต่พอดี จะช่วยบำรุงธาตุของคุณให้แข็งแรง ไก่ขันรับอรุณ สำหรับผู้ที่เกิดในปีพศ ส สองสี่ห้าสอง และพ.ศ. สองห้าหนึ่งสอง เป็นไก่ที่เก๋าพอตัว ไก่ขันรับอรุณจะพูดและทำในสิ่งที่คิดว่าถูก ไม่สนผลที่จะตามมาเท่าไหร่ พร้อมลุยแบบไม่ฟังใคร หลายคนเลยไม่พอใจเพราะรู้สึกว่าไปยุ่งเรื่องของเขา คุณเป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง มีสัญชาตญาณที่ถูกต้องแม่นยำ ก่อนจะทำอะไรคุณจะไตร่ตรอง คิดวางแผนมาดิบดี คุณจึงเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ไก่ขันรับอรุณค้นหาตัวเองอยู่นาน จนรู้ว่าเป็นไก่ที่กลายพันธุ์จากพ่อแม่พี่น้อง การใช้ชีวิตเลยออกจะพาเหล่าพากอ วีรกรรมในครอบครัวคือทำตัวโวยวาย และทำลายบรรยากาศดีๆในบ้านเสมอ คุณเลยต้องเหนื่อยกับการพิสูจน์ตัวเอง ให้เป็นที่ยอมรับกันใหม่ ดวงคุณแต่งงานช้า แต่ชีวิตคู่ก็มีความสุข คุณจะมีลูกช้าด้วยเช่นกัน แต่ก็ดี เพราะคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่และพร้อม จะยอมรับลูกๆในสิ่งที่พวกเขาเป็น คุณประสบความสำเร็จในชีวิต และหน้าที่การงานได้ไม่ยาก เรื่องเงินคุณค่อนข้างระวังในการใช้จ่าย แต่เผลอปุ๊บก็กระเป๋าฉีกกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไก่ในเล้า สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. สองสี่หกสี่ และพ.ศ. สองห้าสองสี่ ไก่ในเล้ามีชีวิตสองด้าน ด้านหนึ่งก็สว่างไสว มีโชคเข้าข้างประสบความสำเร็จและสมหวัง คุณเฉลียวฉลาดแจ่มใสร่าเริง และมีเลือดนักแสดงอยู่เต็มเปี่ยม ช่างแต่งตัวโดดเด่นและควบคุมอารมณ์ได้ดี คนรอบข้างจึงปลื้มกับความรู้ความสามารถของคุณเป็นธรรมดา แต่เรื่องชีวิตครอบครัวกลับเป็นด้านมืด เพราะคุณไปทำให้คนในบ้านผิดหวัง แถมพวกเขาก็ไม่เข้าใจคุณเลย จึงทำให้คุณหงุดหงิดเหมือนไก่เจ้าอารมณ์ที่ถูกขังไว้ในสุ่ม เรื่องความรักก็ยุ่งอีรุงตุงนัง เพราะคนรักของคุณมักไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจ หรือยอมรับในตัวคุณ ก็ทำตัวเริดเชิดหยิ่งและยโสโอหัง เสียจนน่าหมั่นไส้ ถ้าคุณไม่ทำตัวเว่อร์จนเกินไปนัก ก็จะมีความสุขมากกว่านี้ คุณชอบคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เลยรู้สึกว่าอะไรก็ติดขัดไปหมด ไม่ควรคาดหวังจากคนอื่นมากเกินไป หันมาให้ความสำคัญกับมิตรภาพและความสำเร็จที่คุณสร้างขึ้นเองจะดีกว่า ไก่โต้งในเล้าแม่ไก่ สำหรับคนที่เกิดในปีพ.ศ. สองสี่เจ็ดหก และพ.ศ. สองห้าสามหก คุณเป็นคนร่าเริงมีเสน่ห์ มีปัญหาอะไรก็เคลียร์เองได้ บางอารมณ์ก็หงุดหงิด แต่ก็ไม่มีใครเขาใส่ใจมากนัก คุณเป็นคนตรงไปตรงมาเปิดเผย เข้ากับคนง่าย ชอบซุบซิบนินทา เก็บความลับไม่อยู่ การงานของคุณไม่ค่อยจะราบรื่นหรือก้าวหน้านัก แต่คุณก็ไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โต คุณเป็นคนทำงานเก่ง ไม่ค่อยเข้าขากับเพื่อนร่วมงาน เพราะพวกเขาเชื่องช้าไม่ทันใจคุณ ถ้าทำใจกับสไตล์การทำงานของพวกเขาได้ ก็คงจะไม่รำคาญใจมากนัก คุณอาจเจอกับภาวะเงินขาดมือ เพราะใช้จ่ายเกินตัว แต่โชคก็มักจะเข้ามาช่วยไว้ทันเสมอ คุณชอบทำให้ใครหลายๆคนปวดหัว ความสุขุม รอบคอบ และทำอะไรอย่างไตร่ตรอง จะทำให้คุณอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างราบรื่นและมีความสุข ไก่โต้งในเล้าแม่ไก่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินเหตุ ซึ่งอาจสร้างปัญหาได้ ก็รู้ว่าคุณโชคดีตั้งแต่เกิด แต่โลกกลมๆใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นบ้าง แล้วคุณจะเป็นคนโชคดีในทุกๆเรื่อง ไก่ร้องเพลง สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. สองสี่แปดแปด และพ.ศ. สองห้าสี่แปด เป็นไก่ที่พูดจาโผงผางขวานผ่าซาก ไม่กลัวใคร เชื่อว่าตัวเองมีสิทธิ์พูดทุกอย่างที่เห็นและได้ยิน เชื่อว่าความผิดควรถูกประณาม ใครทำถูกก็ควรได้รับการยกย่องสรรเสริญมีมาตรฐานสูง คบคนยาก คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น แถมยังไปกะเกณฑ์ว่าคนอื่นควรจะเป็นเหมือนคุณ คุณมีอุดมคติสูง ทนความเอาไหนไม่ค่อยได้ แต่ถ้าอดทนให้มากขึ้นอีก คนรอบข้างก็จะมีความสุขขึ้น ความตรงไปตรงมาทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก และถ้าคุณใช้จ่ายอย่างมีสติ คุณก็จะเป็นคนมั่งคั่งได้เลยทีเดียว คุณให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับต้นๆ คุณพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ พี่น้อง และทำทุกอย่างเพื่อให้ความสงบสุขเกิดขึ้นในบ้าน คุณเป็นคนรักที่พร้อมจะดูแล และมอบความสุขให้ครอบครัว แต่อย่าคาดหวังในตัวลูกๆมากนัก ขอให้เปิดใจยอมรับและให้อิสระกับลูกบ้าง ไก่เดียวดาย สำหรับผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. สองห้าศูนย์ศูนย์ และพ.ศ. สองห้าหกศูนย์ ไก่เดียวดายเป็นไก่ขี้เหงา ที่อยู่เดียวดายในโลกเวิ้งว้าง และมีจิตใจละเอียดอ่อน อ่อนโยน รู้สึกรับไม่ได้กับความรุนแรง หยาบกระด้าง ไก่ต้องการใครสักคนมายอมรับ และชอบทำให้คนอื่นมีความสุข อุปนิสัยเหล่านี้ทำให้ถูกเอาเปรียบได้ง่าย แต่ไก่ก็ฉลาดพอที่จะแก้เกมคืนในภายหลัง คุณใช้เงินมือเติบ เครดิตดี และใจกว้างเรื่องเงินทอง ทำให้โดนหลอกได้ง่าย ควรระวังความใจกว้าง จนอาจต้องผิดใจกับลูกหนี้ที่มาขอยืมเงิน ไม่จำเป็นต้องให้ความช่วยเหลือด้านเงินทองเสมอไป ช่วยเหลือในด้านอื่นๆแทนที่บ้างก็ได้ การเป็นคนจิตใจดี ไม่จำเป็นต้องขี้สงสารจนขาดสติ กับคุณใครๆก็อยากคบหาและร่วมงานด้วย จึงมีดวงที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต คุณเข้ากับคนง่าย เคารพตัวเอง และให้เกียรติผู้อื่นเสมอ บั้นปลายชีวิตคุณจะมีความสุข หากนำประสบการณ์ตอนยากลำบากมาเตือนใจสำหรับชีวิตในวันหน้า และในวันนี้การเล่าเรื่องของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับฟังตอนใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ